ข้อสิบเก้าเนาะ ถ้า x ต่อ y เนี่ยเป็นหนึ่งต่อสาม แล้วก็ x บวก z ต่อ z เนี่ยเป็นสามต่อหนึ่ง โดยที่ x y z เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ อืม หา x y z ก่อนละกัน x ต่อ y เขียนเป็น x ส่วน y ได้เนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นแล้วเราก็จะได้ว่า สาม x เท่ากับ y อืม แต่ตรงนี้ x บวก z ส่วน z เท่ากับสามต่อหนึ่ง ก็จะเป็น x บวก z เนี่ยเท่ากับ สาม z ก็จะเป็น x เท่ากับ สอง z ซึ่ง x อ่ะคือ y ส่วนสาม เท่ากับ สอง z z แล้ว y ก็จะเท่ากับ หก z ดังนั้น p เนี่ยก็จะเท่ากับ สาม x เราจะเอาทุกอย่างมาไว้ในรูป z เนาะ สาม x x คือ สอง z ลบด้วย สอง y คือ หก z บวก สิบ z ส่วนด้วย ลบสี่คูณ สอง z บวกสามคูณ หก z บวก สอง z อืม ก็คูณเลขเข้าไปก็เป็น หก z ลบ สิบสอง z บวก สิบ z ลบ แปด z บวก สิบแปด z บวก สอง z อันนี้ก็จะเป็นลบหกบวกสิบเป็น สี่ z ส่วน สิบสอง z หารได้สี่เนาะ ก็เป็นหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ q เท่ากับ x คือ สอง z ลบ หก z บวก หก z ส่วนด้วย หก z ลบ สิบสอง z บวก ห้า z z ตัด z q ก็จะได้ลบสอง อันนี้ก็จะเป็นสามคูณ p เนาะ หนึ่งส่วนสาม บวก สอง k ลบกับลบสอง เท่ากับ สิบสาม อันนี้จะได้หนึ่งบวกสอง บวกสองตรงนี้เนาะ เป็นสาม ลบกันจะได้ สิบ เท่ากับ สอง k ก็จะได้ว่า k เท่ากับห้า เป็นคำตอบของข้อนี้ ยี่สิบ เนาะ ภาพที่ได้จากการมองทางด้านบน ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้าง เป็นรูปแบบนี้เลย แล้วเขาก็ถามว่าปริมาตรเท่าไหร่ วาดรูปกันก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่วาดใหม่ เราจะเอาที่มันมีอยู่แล้วมาวาดต่อเติม เออ ประมาณนี้ ตรงนี้คือสาม ตรงนี้คือสองใช่ป่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าด้านนี้ยาวสิบ ก็หมายความว่าตรงเนี้ยยาวห้า อย่าลืมนะว่าตรงนี้มันเป็นบุ๋มๆเข้าไปอ่ะ ด้านนี้คือแปด แล้วก็มองด้านข้างก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยคือห้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือแปด เขาก็หาปริมาตร ซึ่งปริมาตรมันก็คือว่าทั้งหมดน่ะลบด้วยตรงอีสามเหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดมันก็คือสิบคูณแปดคูณห้าเนาะ สี่ร้อย ทีนี้ตัว v สามเหลี่ยมเนี่ย ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานของมันคือ สาม คูณสูงของมันคือสี่ แล้วก็คูณแปดเนาะ เป็นสูงของปริซึม เป็นสี่สิบแปด ทีนี้เขาถามปริมาตรของแท่งไม้ก็คือ สี่ร้อย ลบ สี่สิบแปด เท่ากับ สามร้อยห้าสิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ข้อใดเป็นลูกบาศก์ที่เป็นไปได้จากรูปคลี่อันนี้ อันนี้เนี่ยเขาเอาหัวใจเป็นตัวข้างบนน่ะ ถ้าหัวใจขึ้นมาใช่ปะ แล้วพับอันนี้ขึ้น ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าอี อีตัวที่มันคล้ายๆบรอกโคลี่อ่ะ มันจะมาอยู่ มันจะประกบขึ้นมาตรงนี้แทน ข้อหนึ่งไม่ถูกเนาะ แล้วก็ถ้าเอาดาวขึ้น หัวใจก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นตัวปิดตรงข้าม ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้นี้มันจะมองไม่เห็นนะ ไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นมาแบบ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ไอ้ตัวบรอกโคลี่อ่ะ อันนี้ก็ไม่ถูก แล้วก็อันนี้ ถ้าบรอกโคลี่ไว้ข้างบน ก็อันนี้พับขึ้นมา แล้วก็หัวใจก็มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้แปะข้างๆ อืม ใช่ หัวใจมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดาวมันจะ มันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ ตอบข้อสามเนอะข้อ ยี่สิบสอง เนาะ ร้านขายคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งเนี่ย ติดป้ายราคาขายคอมพิวเตอร์ไว้เนี่ย คือทุนมันคือ S บาท แต่ว่าเขาติดป้ายไว้ให้มันได้กำไร A เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยขายรอบแรกเนี่ย มันก็จะเป็น ก็คือทุนเดิมอะ ก็คือหนึ่งใช่ปะ บวกกับกำไรตรงนี้ อือฮึ ต่อมาจัดรายการส่งเสริมการขายลดราคาจากราคาป้าย อันนี้คือป้ายนะ ดังนั้นขายรอบที่สองก็คือขายหลังจากลดเนี่ย ก็คือตอนแรกอะเป็นหนึ่งบวก A ส่วนร้อยคูณ S อย่างนี้ใช่ปะ มันก็ต้องคูณกับทุนเดิมแล้วก็ลบอันเนี้ย คือเขาบอกว่าสมการนี้ของเราอะคือ t อืม จากตรงนี้เนาะ เราก็จะทำให้ส่วนเนี่ยเป็นร้อยก่อน ก็จะกลายเป็น จากตรงนี้ใช่ป่ะ เราจะย้ายส่วนนี้ไปก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น t เนี่ยเท่ากับ s คูณร้อยบวก a คูณร้อยลบ b แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยเขาจัดรูปให้อยู่ในรูป b เท่ากับหมดเลย ก็จะเอาร้อยลบ b ไว้ตรงนี้ ส่วนด้วย s คูณร้อยบวก a ทีนี้เนี่ยก็ย้ายไปเป็น b เท่ากับเนี่ยร้อยลบหนึ่งหมื่น t ส่วน s คูณร้อยบวก a อ่ะ ได้แล้ว เหมือนแล้ว นี่ตอบช้อยส์สี่เนาะ ข้อ ยี่สิบสาม เนาะจำนวนฟิโบนัสฟิโบนัชชีเหรอฟิโบนัชชีคือลำดับของจำนวนที่เริ่มจาก หนึ่ง หนึ่ง และจำนวนถัดไป เป็นผลบวกของสองจำนวนก่อนหน้า เขาถามผลบวกของ สิบห้า จำนวนแรก จำนวนแรกก็คือ หนึ่ง หนึ่ง บวกกันเป็น สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสี่ ห้าห้า แปดเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บางคนอาจจะถามว่ามีวิธีอื่นไหม บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่มี อันนี้เป็นสองสามสามกี่จำนวนแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่จำนวนสุดท้าย เขาให้เราเอาทั้งหมดบวกกัน อันนี้คือหกหนึ่งศูนย์ อันนี้คือหกหนึ่งศูนย์ อันนี้คือหนึ่งสี่สี่ อันนี้คือหนึ่งสี่สี่ อันนี้คือสามสี่ แล้วก็อันนี้คือสามสี่ อันนี้คือแปด แล้วก็อันนี้คือแปด อันนี้คือสอง แล้วก็อันนี้คือสอง จับคู่บวกกัน อันนี้ได้สิบ อันนี้ได้สิบ เป็นยี่สิบ บวกกับหกสิบแปดจากตรงนี้เนาะ แล้วก็บวกกับสองแปดแปด แล้วก็บวกกับหนึ่งสองสองศูนย์ หนึ่งสองสี่ศูนย์ บวกกับแปดสองสิบหก สามห้าหก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก นี่เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ ก็คือบางคนอะยอมแพ้แล้วก็คือไม่คิดแหละ เพราะว่าเลขมันเยอะไงแล้ว ตอนแรกก็คือคิดเหมือนกันว่าจะหาแบบแบบรูปอะ หมายถึงว่าแบบที่แทนค่า n ลงไปได้เลยอะไรแบบเนี้ย แต่ก็หาเลยเถอะ ข้อ ยี่สิบสี่ เนาะ แบ่งที่ดินรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเพื่อปลูกผักกาดขาวผักกาดแก้วแล้วก็พริกขี้หนูไว้ บริเวณที่ปลูกผักกาดขาวและผักกาดแก้วเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีพื้นที่ ยี่สิบสี่ n แล้วก็ แปดสิบเจ็ด ลบ n ตารางหน่วย โดยที่ n เนี่ยเป็นจำนวนนับ ถ้าความยาวด้านของแต่ละบริเวณเป็นจำนวนนับจงหาว่า พื้นที่ปลูกพริกขี้หนูเป็นเท่าไหร่ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ป่ะ แล้วความยาวด้านเนี่ย เป็นจำนวนนับ ทีนี้เนี่ยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยใกล้กับ แปดสิบเจ็ด มากสุดก็คงเป็น แปดสิบเอ็ด ก็ลองแทนให้ n เนี่ยเป็น หก ดู ถ้า n เป็น หก อ่ะ ยี่สิบสี่ คูณ หก หนึ่งสี่สี่ อันนี้ก็ถอดรูทได้พอดี ก็เลยลองดูว่าถ้าอันนี้เป็น สิบสอง อันนี้เป็น สิบสอง แล้วตรงนี้เป็น แปดสิบเอ็ด ใช่ปะ อันนี้ก็เป็น เก้า อันนี้เป็น เก้า อันนี้ก็เลยต้องเป็น สาม แล้วก็อันนี้เป็น เก้า นั่นแหละ ก็คือมันพอดีกันเนาะ อ่ะ เราก็ได้แล้วว่า พื้นที่ปลูกพริกขี้หนู เท่ากับกว้างคูณยาว เท่ากับ สามคูณเก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หน่วยกำลังสอง ก็คือตารางหน่วย เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อ ยี่สิบห้า เนาะ โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยรับสมัคร ผู้ประกาศเสียงตามสาย โดยอัตราส่วนผู้สมัครเพศชายต่อเพศหญิงเป็น สองต่อสาม ผู้ผ่านการคัดเลือกชายต่อหญิงเป็น สองต่อห้า ผู้ไม่ผ่านการคัดเลือกชายต่อหญิงเป็น สองต่อหนึ่ง ผู้ผ่านการคัดเลือกมี สามสิบห้า คน เราก็ดูแหละผู้ผ่านการคัดเลือก อันนี้นะคือผู้ผ่านการคัดเลือก ให้อัตราส่วนร่วมเป็น x เนี่ย แปลว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ซึ่งเขาก็บอกมาว่าคือ สามสิบห้า เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ ห้า ใช่ปะ แล้วก็เอา x อะแทนลงไปคูณเข้า ก็ได้แล้วว่า ผ่านชาย คือ สิบ ผ่านหญิง คือ ยี่สิบห้า ทีนี้ก็จะให้อัตราส่วนร่วมของผู้ที่ไม่ผ่านการคัดเลือกอะเป็น k ก็เลยจะตั้งสมการว่า ผู้ชายที่ผ่านคือ สิบ คนใช่ปะ บวกกับที่ไม่ผ่านเนี่ยคือ สอง เค ส่วนด้วยผู้หญิงเนี่ย ยี่สิบห้า คนที่ไม่ผ่านอะคือ k ก็คือรวมกันอะผ่านกับไม่ผ่านรวมกันเป็นทั้งหมดเป็น สองต่อสาม แบบนี้ คูณไขว้ขึ้นไปก็จะได้ ก็จะได้ว่า k เท่ากับห้า ดังนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ห้าคูณสองเป็นสิบ อันนี้เป็นห้า จงหาว่ามีผู้สมัครทั้งหมดกี่คน ก็คือผู้ชายที่ผ่าน สิบ คน ผู้หญิงที่ผ่าน ยี่สิบห้า คน ผู้ชายที่ไม่ผ่าน สิบ คน แล้วก็ผู้หญิงที่ไม่ผ่าน ห้า คน ห้าสิบ คนนะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ